สวัสดีครับ สำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะนะครับ วันนี้ ผมพามาชม ป่าปลูกนะครับ เนื้อที่ประมาณสัก7 ไร่น่าจะได้นะครับ อันนี้อายุประมาณ13 ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นนนทรี นี่ครับเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสัก20 เซนละ อันนี้ก็ประดู่นะครับ สลับกัน ระยะปลูกประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ ช่วงหน้าฝน แดดก็จะลงไม่ถึงแล้วนะครับ ก็จะทำให้ไม่ค่อยมีหญ้า นั่นเจ้าของแปลงนะครับ อันนี้อยู่อำเภอปักธงชัยนะครับ อันนี้พี่เขา ปลูกไว้ประมาณสัก13 ปีละ ถามว่ามันโตไหม ก็ มีโตบ้างครับ เล็กบ้าง แล้วก็มีตายบ้างนะครับ ปลูกซ่อม อันนี้ก็มี อันนี้มีต้นขนุนนะครับ เอามา ซ่อม สำหรับ ท่านที่ อยากปลูกต้นไม้นะครับ มีที่ แบบเหลือๆก็ได้ครับ ไม่ได้ทำอะไรก็ปลูกทิ้งไว้สัก ไร่2 ไร่ เอาไว้เป็นแบบลักษณะป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างเอาไว้ใช้งาน เลือกใช้ได้นะครับ ประโยชน์ที่จะได้อันดับแรกเลยก็คือ อากาศนะครับออกซิเจน ต้นไม้ผลิตแน่นอนทุกวัน แล้วก็ ใบไม้นะครับร่วงนะครับ ถ้าเยอะๆเราสามารถเอาไปทำดินใบไม้หรือไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับ โอ้อันนี้ต้นไม้แดงนะครับ ติดฝักแล้ว มีฝักแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็ปลูกรุ่นเดียวกันไหม
ไม่นะอาจจะเอามาซ่อมจี
โอ้ อันนี้ก็ เส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่ถึง20 เซนเลยนะครับ แต่ว่าติดฝักแล้วไม้แดง
มาดูต้น80,000นี่
เดี๋ยวนะครับ มี ประดู่ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ประดู่ต้นหนึ่ง ดี มีคนมาให้ราคานะครับ 80,000 บาท อันนี้คือ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้า เราไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือต้องการใช้เงินถ้า มันโตถึงนะครับ ก็ขายได้นะครับ อันนี้นะครับต้นนี้ มีคนมาให้ราคา 80,000 นะครับต้นนี้ประดู่
ขายแล้ว ขายแล้ว
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาตัด
โตมากเลยนะครับ ผมว่าเส้นผ่านศูนย์กลางน่าจะ ที่โคนน่าจะเมตร 50น่าจะเกือบได้นะครับ อันนี้อายุ หลายสิบปีนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่ปลูกวันนี้นะครับ ก็ไม่มีต้นใหญ่อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ดั้งเดิม แต่อันนี้เราเริ่มปลูกแล้วนะครับ สร้างไว้ เศษกิ่งไม้นะครับ ก็เอามาเผานะครับ เป็นถ่านบำรุงดินนะครับ อันนี้มี กองไว้เนี่ยครับ ถ่านบำรุงดินเผาง่ายๆนะครับ เผาแล้วพอให้ไฟมันติด แดงแล้วนะครับ หรือเป็นขี้เถ้าขาวเกาะรอบ แล้วก็เอาน้ำดับเลยนะครับ เอามาใช้ผสมดินปลูก หรือเอามาฝังในดินนะครับ ตารางเมตรละ1 กิโลนะครับ จะดี ครับ อันนี้ ก็ เป็น อีกแนวทางนะครับ มีที่ว่างเปล่านะครับ ไม่ได้ทำอะไร มีการมีงานทำอยู่
นี่ผักหวานปลูก ผักหวานปลูกไว้ก็ไม่ตาย
แล้วเราก็ ปลูกไว้นะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็ ตัดเผาถ่านขายก็ได้ครับ แต่อย่างน้อยช่วงที่เรายังไม่ได้ทำประโยชน์อะไร เขาก็ผลิตออกซิเจนให้เราทุกวัน อันนี้ก็ได้ทดลอง เอา เบี้ยผักหวานป่านะครับ มาลอง ทดลองนะครับ ปลูกไว้ที่โคนต้นนนทรีนะครับเนี่ยครับ ลองฝังไว้ยังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่า มันจะโตไหม ก็ต้องอันนี้ทดลองนะครับ อันนี้เราสามารถเอากระชายเอาพืชหัวพืชสมุนไพรมาลงได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้
นี่กระจายกลับบ้าน
เจ้าของแปลง ก็ยังไม่มีเวลามาดูนะครับ ตอนนี้ก็ดูได้แค่เรื่องหญ้าเรื่องอะไร อันนี้นะครับ อันนี้เป็นประกอบนะครับ ท่านที่คาดหวังว่าจะขายเนื้อไม้10 ปีแล้วจะต้นแค่ไหน ระยะ3x3 ก็ผมไม่อยากให้ไปคิดเรื่องตรงนั้นมาก
ก็มาขุดไปกิน
ให้ดูว่า
ขุดแล้วนี่วะ ทำไมมันหายไปอย่างนี้
อ๋อมันยุบแล้ว มันหนาหนาวมันจะแห้งยุบอ่ะเดี๋ยวมันโดนฝนมันจะขึ้น
นี่
อันนี้โซนนี้ก็ประดู่นะครับ หลายต้นอยู่
ตัวใหญ่ดิ
ครับ
ตัวโตเร็วใช่
เนี่ยประดู่ เป็นไม้พื้นถิ่นนะครับประดู่อีสาน เราส่วนมากก็จะประดู่เยอะนะครับ เนี่ยครับ ถ้าดูสังเกตดูรอบๆก็จะโตหน่อยนะครับ เนี่ยครับ อยู่รอบๆข้างๆแปลงเนี่ย อันนี้ประดู่ครับหลักๆครับ เอาไว้พิจารณานะครับ คือปลูกแล้ว ประโยชน์มันหลายด้านนะครับอย่ามองแค่เรื่องตัวเงิน เพราะว่าตัวเงินมันเป็น ใครๆก็อยากได้แหละครับ แต่ว่าเราปลูกป่าเหตุผลหลักของเราคืออะไร ก็ต้องมาตัดสินใจดู โอเคนะครับผม
ต้นกล้วยยังงามปีหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้พามาชม แปลง ป่าปลูกนะครับ อายุ 13 ปีนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยช่องวิถีมานะ ขอบคุณมากครับ